เมื่อยบ่
เหนื่อยแฮง
เหนื่อยแฮง
<laughs>
อันนี้เจ้าของ
เจ้าของนา
เจ้าของนา หมดจะโมง นะ
มืออื่นจะหมูหมู
<laughs> เฮลโหลสวัสดีที่กำลังติดตามฮัสซงซ่องอาเด็กดอย มื้อนี้ก็ไปดำนากับน้องสาว น้องสาวกินข้าวแล้วในระหว่างทาง <laughs> กินข้าวในระหว่างทางอีกมื้อนี้ หลานสาวนี่หลานสาว ยังโสดกว่า บ่มีแฟนเทื่อ
ตาหาผัวจริง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง มื้อที่สองแล้วก็ได้ไปไกลกว่า อันมื้อก่อน โอ้เดี๋ยวนี้ก็ย่างไป แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก ก็เลยย่างไป ตอนย่างไปเขาอะไร ขึ้นดอยอยู่นี่แหละเมื่อยสุดๆเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ต้องเล็งแล้ว เพราะว่าหกโมงย่านไปบ่ทันเขา ย่านแต่สี่คนนี่ เล็ง โอ้ย ขึ้นดอยอยู่นี่ เมื่อยแล้วอ่ะ สู้ สู้ เมื่อยบ่
เหนื่อยแฮง
เหนื่อยแฮง ขี้อาย คนนี้ขี้อาย
ก็ไปก็เลยขี้อาย
คนนี้เนี่ย หาแฟนอยู่
หาผัวจริงอยู่นะคะ
โอ้โห บอกเลยตอนนี้เนี่ย เมื่อยสุดๆเลย
โคตรเหนื่อย
อ้าย ทีนี้ก็ฮอดครึ่งทางแล้ว
อันเดะ
ตอนได้ไปประมาณอีกชั่วโมงไป เฮ้ย เทื่อแล้ว เทื่อแล้วก็มาดำนาอยู่นี่ อยู่นี่เนาะเทื่อแล้วมาดำนาอยู่นี่ แต่ว่า มื้อนี้ก็ได้ไปไกลกว่าอีก ได้ไปอีกประมาณ อ่า สามสิบนาที ประมาณนี้แหละ เฮ้ยนี่ ตอนนี้ก็ อ่า งามด้วยงามแล้ว อืม ได้ไปอีกประมาณสามสิบนาที โอ้ ฝนบ่ตกแต่ว่าช่วงนี้น่ะฝนตกเนาะ มื้อนี้บ่ตกแต่ว่า ช่วงนี้นี่ตกอยู่ โหทาง ขี่รถจักรมาบ่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งทางเด้อระหว่างทาง โห คนมันไปบ่รอด แล้วก็มาเบิ่ง อืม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  นี่ โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็มาฮอกแล้วทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ว่ามาจากคนนี่นะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มไปแล้ว ประมาณนี้แหละ หมดไปประมาณสองสามรอบแล้วเดี๋ยวนี้ก็ นี่ นี่ สามรอบ อันนี้รอบนี้มีแต่ผู้สาว โอเคตอนนี้ก็พักผ่อน กันน้องชัย
บางคนก็ทำงาน
นี่เอสซีเขา
<laughs> ไปห้ายี่สิบบาท
อันนี้หลานสาว อันนี้เจ้าของ
เจ้าของนา
เจ้าของนา หมดจะมง นะ
มืออื่นจะโมโม
นี่มันไรอยู่
我没家的噻。
มันรวมตัวอยู่นี่หมดเลย เพราะว่าหมดหลอดอ่านหมดหมดหลอดนี้ก็จะไปกินข้าว ไม่ใช่ หมดหลอดนี้ก็จะไปกินข้าวกัน ประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สอง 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 สี่คน นี่สองคน สามคน แล้วก็สองคนแบบโอกาส
โอกาส
เขากาด แล้วก็ไถนาอีก สอง สามคน ประมาณนี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็จะไปกินข้าวกันนะ สิไปกินข้าวกันเลย มื้อนี้คิดว่าบ่มีหมู่ แต่ว่ามี
มีหลายคน
มีหลายคนอยู่
啊，这好快，这这啥数这面不着娘啊来都。
โอเค ตอนนี้ก็กินข้าวแล้ว นี่เราจะไปพักผ่อนกัน
ไปหาแฟนนะทุกคน
สี่คน สี่คน
ไอ้มา
ไอมาสี่คน ไปพักผ่อน ประมาณสามสิบนาที แล้วไปต่อ โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เราสิไปพักอยู่ตุ๊กนี้เนาะ นี่ตุ๊กนี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็นอนพัก
บ่าวนี่เฮ้ย
นอนพักประมาณสามสิบนาทีเนาะ
มาอยู่จัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน โอเค เดี๋ยวนี้ก็ พักผ่อนแล้ว สิไปดำนาต่อ ฝน ฝนจะตกแล้ว ดู ฝน
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็
มามากัน
ว่าหน้านางงามนะเออันนี้เรา ว่าหน้านาเอฮอเอ
อืม เจ้าของนา
ว่าหน้าดาราเราเอ
那么快都这里。
วิดีโอตัวเริ่มเข้าตรงอ่ะ
阿飞走了，阿飞走了。
ตัว ตัว ดิ
哎，拍也比多嘛，这个拍拍出来的，那我估计发有点的，然后一个。
คือตอนนี้คือฝนตกนะฮะทุกคน ฝนตกก็เลยเปพยาง เดี๋ยวจะให้ดู ดู ฝนตก แล้วก็ตอนนี้ก็กลับแล้วด้วย หกโมง ห้าโมง โอเค จะกลับแล้วนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว บางคนก็กลับไปแล้ว ฝนตก ฝนตก ดู ฝนตกอยู่ หนักมาก ดู อันนี้เจ้าของนา ดูนะครับ ก็บางคนก็กลับแล้ว แต่ว่าบางคนก็อยู่ เพราะว่าฝนตกนะเดี๋ยวนี้นะ ฝนตก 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 โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครเบิ่งจบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ บ๊ายบาย